สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เจาะลึกทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับกูรูและนักวิเคราะห์เซียนหุ้นชั้นนำของประเทศค่ะ สำหรับในวันนี้เจาะลึกที่ตลาดหุ้นไทยนะคะ ติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะ เริ่มฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจค่ะว่าเป็นการฟื้นแบบกลับตัวหรือไม่นะคะ ในช่วงภาคเช้ากรอบการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ เซ็ต Index ปิดตลาดไปอยู่ในแดนลบนะคะ ประมาณ สอง จุดเท่านั้นนะคะ ยืนที่ หนึ่งหนึ่งแปดสามจุดเจ็ดสอง จุด volume เบาๆนะคะสำหรับในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ส่วนตัวห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะสำหรับภาคเช้า มี True บวกมา ยี่สิบ สตางค์ K-Bank นะคะ ลงไปประมาณ สอง บาทนะคะ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ปตท.สผ.บวกมา สอง บาทนะคะ ปตท.ตัวแม่ค่ะ ก็ย่อลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ เดลต้านะคะ ติดลบลงไปบาท ห้าสิบ ตังค์นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกนะคะ พูดคุยกับทางด้านของคุณปิงประกิตพร้อมๆกันในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ พูดคุยกับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณปิงเห็น volume ตลาดแล้วแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย หมื่นล้านเท่านั้นเหรอคะ ช่วงเช้านี้นะคะ
ก็
ช่างเบาบางเหลือเกิน
ทุกคนคง ทุกคนคงไปติดตามอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ
ค่ะ
เออส่วนผม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมต้องยื่นยื่นไปนี่ละพงด
อ่า ยืดภาษี
อ่ายื่นพงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ต้องจ่ายภาษีเพิ่มด้วย
ค่ะค่ะ
เพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยจะต้องถูกหักภาษีออโต้เลยใช่ไหม
อืม ใช่
แต่ถ้าเรามีการแจ้งไว้ล่วงหน้าว่าเฮ้ยปีนี้เราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างเราประเมินไว้ตั้งแต่ต้นปีเลยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะตัดภาษีเราไปเนี่ยเอ่อน้อยลงน้อยลงหน่อย แต่ทีนี้เมื่อตอนยื่นแบบนะครับคุณยื่นรายได้จริงๆกับยื่นค่าใช้จ่ายจริงๆต่างๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ย
อืม
ภาษีที่คุณจ่ายไปเนี่ยถ้าน้อยถ้าน้อยไปก็ต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่
นะ ถ้าภาษีที่จ่ายไปจ่ายมากไปก็ขอคืนภาษี
ค่ะ
ใช่ไหม ผมซึ่งต้องจ่ายภาษีเพิ่มเนี่ย
ทุกปี
แล้วก็ไปนั่งฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ อ้าวเฮ้ย มีคน เล่นกลไกนะฮะหลบเลี่ยงภาษีด้วย
อืม
ดูแล้วก็รู้สึกเวทนาตัวเองยิ่งหนัก
อืม ยื่นได้ถึง
เรานี่ เรานี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
อีกไม่กี่วัน
อยู่จะหลบยังไงอะครับ
ค่ะ
สรรพากรนี่คือละเอียดยิบเลย
อืม
ใช่ไหมก็ได้แต่เวทนาตัวเองอยู่คุณหมวยอืม
อืม คือมนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่จะแบกรับแบบหนีไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะคะ
หนีไม่ได้เลย เขารู้หมดแม้ว่าคุณว่าคุณมีขุมขนอยู่กี่รู
เข้าสู่ระบบ อืม
นะเส้นผมเส้นขนทุกเส้นเขารู้หมดเลยนะฮะ <laughs> เลี่ยงเลี่ยงไม่ได้ไม่มีทางเลี่ยงและจริงๆเราก็ไม่ควรเลี่ยงด้วยนะครับการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชน
ค่ะ อืม
นะครับเงินภาษีเราก็เอาไปทำนุบำรุง นักการเมือง เอ๊ะไม่ใช่เอาไปทำนุบำรุงประเทศชาตินะ
ค่ะ
ให้เจริญถอยหลังลงนะครับเอาไม่ใช่เจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับอืม
นะคะ อ่าไม่ขนาดนั้นนะคะ ค่ะ เอามามาที่ตลาดหุ้นไทยค่ะคุณปิงไม่เป็นไรนะคะ มาที่ตลาดหุ้นไทยดีกว่าว่าลุ่มเบาๆมากๆเลยนะคะหมื่นล้านบาทคุณปิงมองว่าตลาดบอททอมไปหรือยังไตรมาสหนึ่งนี้นะคะ
เอาเรื่องมูลค่าการซื้อขายหนึ่งหมื่นล้านก่อนนะครับ
ค่ะ ตกกระจายมาก
ผมว่ามัน ผมเคยเห็นตัวเลขนี้ <laughs> เมื่อ เมื่อตอน Hamburger Crisis
โห
เออสมัยแบบหลังๆ Hamburger Crisis เรื่อยๆอ่ะช่วงนั้นอ่ะช่วงทำงานแรกๆเลยช่วงที่ผมยังเป็น หนุ่มโสดยังโสดยังซิง อย่างนี้เลยอันนี้ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะหนึ่งหมื่นล้านครึ่งเช้าเนี่ย
อืม หมื่นล้าน น้อยมากๆ ตกใจมากเมื่อกี้
เออไม่ได้เห็นมานานแล้ว คือคือเมื่อก่อนผมมี track record เก็บเก็บ volume ครึ่งเช้าไว้
ค่ะ
เออมันมันไม่ได้อุบาทอย่างเงี้ยคุณหมวย
อืม
อืมก็การที่มันน้อยแบบนี้ก็สะท้อนได้ถึงความ แรงซื้อมันไม่มี ความน่ากลัวมันอยู่ที่ว่าแรงซื้อไม่มี และไม่รู้ว่าจะโดนแรงขายกระแทกเมื่อไหร่ เขียนไหมครับ
ค่ะ
แรงขายเนี่ยมันยังมีคงค้างอยู่อยู่แล้ว แรงขายมันพร้อมขายอยู่แล้วนะครับก็ น่าน่าเป็นห่วงนะอืม
หรือว่าอาจจะแบบอย่างที่คุณบอกเขาอาจจะไปเกาะติดการเมืองกัน เดี๋ยวอาจจะกลับมาสู่สสภาวะปกติเหมือนเดิมหรือยังไงบ้างช่วงปลายไตรมาสหนึ่งแบบนี้นะ Windows Dressing Dressing เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อมีครับมี
ค่ะ
มี Windows Dead Dead Sing ฮะ
<laughs>
Dead จริงเลยฮะ
อืม
<laughs> Windows Dressing จริงๆแล้วอ่ะครึ่งแรกของปีอ่ะเออ ไตรมาสหนึ่งอ่ะมักเกิดมักเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ไตรมาสสองอ่ะเกิดบ่อย
ค่ะ
ไตรมาสสามไม่เกิดเลยไตรมาสสี่ก็เรื่อยๆ โอเคไหม เพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งอ่ะมันมันมีโอกาสเกิดได้เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่
อืม
earning ดีที่สุดเป็นช่วงเวลาที่ตลาดสดใสที่สุดนะฮะ แต่ปีนี้ไตรมาสหนึ่งของเรานี่กลับเป็นไตรมาสที่เลวร้ายที่สุดนะเท่าที่ผมเคยทำงานมาเลย
ค่ะ คุณปิงทำงานในตลาดหุ้นมากี่ปีแล้วคะ
โอ้โห
สิบห้า ยี่สิบ
ก็ตั้งแต่คุณทักษิณโดนรัฐประหารน่ะ ปีสี่เก้าอ่ะ
อืม
ทำงานมานะในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนนะฮะตั้งแต่ปีสี่เก้า
ยี่สิบ สิบเก้าปี
โอ้โห สิบ สิบเก้าปี
แปด สิบเก้าปีอืม
แห่งความหลัง
<laughs> คือตลาดไม่ไปไหนจริงๆนะ อืม
อ่าสิบเก้าปีเนี่ยก็ เอ่อ มันมันมันถือว่าอาการนี้ถือว่าหนักแล้วก็ไม่เคยเจอไตรมาสหนึ่งที่เลวร้ายแบบนี้ไม่เคยไม่เคย
ค่ะ
อ๋อมันมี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 ไตรมาสหนึ่งที่เลวร้ายคือไตรมาสหนึ่งตอนเอ่อตอนเจอโควิด
อ่า
แต่อย่างอย่างที่เห็นนะมันลงมาลงเร็วแล้วก็ฟื้นเร็ว โอ้ว่าถ้าตัดตอนโควิดไปเมื่อปีสองพันยี่สิบอ่ะ อันนี้คือเลวร้ายสุดๆลบเป็นลบได้ยังไงสิบเปอร์เซ็นต์
แย่ที่สุดใช่ไหมคะ
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วย
คือ โควิดนี่คือคือเป็นสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ไง เป็นแบบโรคระบาด เป็นอะไรที่แบบมีความกลัว
อ่า
เป็นแบบเป็นสิ่งที่แบบคนไม่เคยเจอ
อ่า
มันเกิดการแพนิคนะคะ
อ่า เนี่ยแต่อันนี้คือเลวร้ายลบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงไม่เคยเจอ
ซึ่งแตกต่างกับตอนนี้ อืม
ปกติแล้วไตรมาสหนึ่งเป็นไตรมาสที่ดีดีที่สุด อืม
ค่ะ แล้ว bottom ผ่านไปหรือยังคะปีนี้ เอาของปีนี้เลยอะค่ะ หรือว่ายัง
ดูเหมือนยัง
ดูเหมือนยังด้วยโอ้
คือ คือ คือจุดต่ำสุดเนี่ยผมว่ามัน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 ก็ถือว่าจำกัดแล้วแหละอ่าถ้ามองกันในแง่แบบว่าข้างล่างนะ
ค่ะ
ในกรณีที่เราไม่เจอ วิกฤต ตลาดหุ้นทั่วโลกพังนะเออเราตัดไปก่อนเราบอกว่าเรามองแค่เฉพาะของเราเนี่ย ผมว่าเราก็เป็นการลงมาที่สอดคล้องกับทิศทางของ earning ที่มันย่ำแย่ นะครับ earning ผลประกอบการของเราเนี่ย เอ่อในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันตกประมาณ แปดแสนแปด แปดแสนแปด เนี่ยคือเลวร้ายที่สุดตั้งแต่ปีหกหนึ่งอ่ะ ตั้งแต่ปีหกศูนย์เนี่ย
ค่ะ
แล้วทิศทางเนี่ยมันไม่ใช่ว่ากำไรมันอยู่ดีก็ดีๆแล้วก็มาหบลงเป็นแค่ one time นะไม่ใช่ ทิศทางกำไรเราอ่ะมันเห็นมาชัดๆเลยว่ามันสไลด์ลงมาเรื่อยๆสามปีติดก็คือติดลบสามปีติด แล้วปีที่แล้วอ่ะมันหนักหน่วงทั้งๆที่เราควรต้องกำไรมันต้องดีขึ้นไหมอ่ะเพราะอะไรเพราะว่ารายได้เราทรงตัว อยู่ที่ประมาณสิบแปดล้านล้าน
ค่ะ
ในเมื่อรายได้ทรงตัวทำไมกำไรมันแย่จังก็มันถ้าให้ดูภาพรวมแล้วมันมาจากมาร์จิ้นที่แย่
อืม
นะครับอ่ามาจากภาพรวมของ margin แย่ คุณอาจจะโดนค่าใช้จ่ายรายการพิเศษต่างๆนะ แต่ทุกปีมันก็ต้องมีโดนค่าใช้จ่ายรายการพิเศษ มันไม่ได้โดดขึ้นมาอะไรมากมายอ่ะแล้วปีที่แล้วมันก็สะท้อนได้ถึงสภาวะ เอ่อ margin ที่มันที่มันกำลังมีทิศทางแย่ลง แล้วมันก็ไปสะท้อนที่ราคาหุ้น ราคาหุ้นก็ ตอบสนองเลย ลงต่อเนื่องก็ตอบรับกับงบ ทีนี้มันก็เหมือนกับมันได้ซึมซับไปเยอะแล้วเรื่องงบ
ค่ะ
แล้วเรากำลังรอการประกาศงบไตรมาสหนึ่ง ถ้างบไตรมาสหนึ่งอ่ะรายงานออกมาแล้วมันไม่ได้เลวร้าย ถ้าไม่เลวร้ายนะหุ้นมีสิทธิ์ฟื้นนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราเราเราตอบรับเรื่องงบแย่ไปแล้วไง เออมันก็อาจจะมีสิทธิ์ฟื้นได้ แต่โอกาสที่ earning จะออกมาดี หรือมีเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีกว่าไตรมาสสี่เนี่ย มันจะไม่เยอะ ผมว่าอย่างเก่งก็เทียบเท่าไตรมาสสาม
ค่ะ
ซึ่งถ้าถ้า earning มันออกมาแย่แบบนั้นจริงๆนะครับ แบบว่าไม่ถึงสองแสนเก้าอะไรเงี้ย ออกมาแบบต่ำกว่าสองแสนห้าหรือเอาแบบตอนไตรมาสสามอ่ะสองแสนสอง สองแสนสามอย่างงี้นะ โอ้โห ไข้ขึ้น
อืม
มันก็จะลงอีก นะครับ แต่ดูบรรยากาศเศรษฐกิจแล้วผมว่ามีมีมีความเป็นไปได้นะ
เพราะฉะนั้น
ที่ earning อาจจะออกมาไม่ค่อยดี
ความเสี่ยงหลุดพันจุดยังมีใช่ไหมคะปีนี้
เออ ไม่ควร คือมันก็มีพื้นที่ในการลงนะครับอ่ะโอเคเรามีความเสี่ยงเรื่อง earning แต่เรามีตัวช่วยหนึ่งก็คือ เรื่องการลดดอกเบี้ยนโยบาย นะครับอ่ะมีตัวช่วย
อืม
ดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ถ้าลดอีกสักดอกหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยนะครับ เอ่อตัว ระดับ ของแนวรับที่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะมามาสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตัวเลขให้ดีๆนะ
พันร้อยยี่สิบ ได้ค่ะ ในกรณีที่ลด แต่ถ้าในกรณีที่ไม่ลดด้วยนะคะ คุณปิงสองกรณีนี้นะคะ ความเหมาะสมของตลาดจะอยู่ตรงจุดไหนนะคะ แต่บางทีตลาดก็ไม่ได้เคลื่อนไหวตามความเหมาะสมในเชิง valuation ซะอย่างเดียวถูกไหมคะ
ก็ อย่างน้อยแต่แต่อย่างน้อยอันนี้ก็ถือว่าแม่นยำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะใช้คำว่าแม่นยำได้เลย เอ่อถ้าสมมติว่าเขาลดให้เราอีกสักครั้งหนึ่ง เอาไม่ลดก่อนไม่ลดก่อนเลวร้ายที่สุดคือไม่ลดเลย
อ่า ไม่ลดก่อนไม่ลดก่อน ปีนี้นะ ทั้งปีไม่ลดอีกแล้ว
อ่าไม่ลดแล้วไม่ลดแล้วก็ประมาณหนึ่งศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์แปดสอง ก็ยังไม่หลุดพันจุดอยู่ดีนะคะ
อ่าหนึ่งศูนย์แปดสองนี่คือแนวรับสำคัญนะครับ
ค่ะ
คำนวณจากอะไร earning yield gap เอาเอ่อเป้าหมายที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นแนวรับ นะ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาถ้า earning yield gap อยู่ สี่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเซ็ต บัคจะต้องเด้งเสมอ
อืม
เด้งในที่นี้คือ reversal เลยกลับทิศเลย
สัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นเลย
ใช่แต่นี่คือมองโลกในแง่ดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มันกลับทิศได้ก็เพราะว่าอะไรเพราะเราเชื่อว่าหุ้นไทยอ่ะมันยังมี growth ประเทศไทยยังมี
ค่ะ
growth ความเชื่อมั่นมันยังมีอยู่เต็มเปี่ยมในก่อนหน้านี้สิบปีที่ผ่านมาเพราะเรายังไม่รู้ว่าความจริงจะเป็นอย่างนี้ไงใช่ไหมเราก็จะมีความเชื่อมั่นมันลงมาเนี่ยก็เลยจะมีแรงซื้อเข้าใจความหมายผมไหม
อืมเข้าใจค่ะ
คุณหมวยสมัยก่อนเนี่ยเวลามันลงลงมาถ้าบอกว่าถูกแล้วต้องเอาเนี่ยเออมันก็จะมีแรงซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถ้าบอกว่าถูกแล้วต้องเอาคุณเอาวะล่ะ
อ่าใช่ใช่ คนบางที
เข้าใจความหมายนะ
บางคนอาจจะไม่มีตังค์หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่ะ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
เนี่ยสมัยก่อนมันใช้งานได้สมัยนี้ไม่รู้
ค่ะใช่
มาร์กไว้ก่อนนะอ่ะแต่เราไปอ้างอิงว่า สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในอดีตมันใช้ได้นะถ้าสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
earning yield gap จริงๆเนี่ยแล้วกนง.ไม่ลดดอกเบี้ยอีกแล้วนะครับก็หนึ่งศูนย์แปดสองนะครับแต่ถ้าลดดอกเบี้ยเป็น
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ
พันร้อยยี่สิบสี่
ถ้าใจดี ได้ถ้าใจดีลดดอกเบี้ยปีนี้สามครั้งนะครับเหลือ
ก็คือ ขึ้นมา
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ หนึ่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็บริเวณแถวเนี้ยก็ถือว่าเฮ้ยเอาได้
ก็คือลดลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เท่ากับเซ็ตประมาณสัก ห้าสิบ จุดบวกลบประมาณนี้
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม แล้ว scenario ไหนน่าจะเกิดขึ้น
ทีนี้ ทีนี้
<laughs> ลดไม่ลดหรือลด
ก็ผมว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า
เท่าไหร่
หนึ่งจุดเจ็ดห้า แหละเพราะว่าเอาแค่จากสองจุดสองห้า
ลดอีกครั้งเหรอ ค่ะ
ลงมาสองเนี่ยก็ถือว่าถือว่าเซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าเขาจะใจดี
ใช่ใช่ใช่ คุณปิง
อ่าไม่คิดว่าเขาจะใจดี
มองมองพลาดไปนะ
ครับ
<laughs> รอบแรกที่ลด
อ่า ไม่คิดว่าอ่าไม่คิดว่าเขาจะใจดีแต่ว่าเราแต่ว่าเอาจริงๆแม้ว่าจะไม่คิดอะแต่ว่ามันมีกลิ่นนะ
ค่ะ
ผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมีสิทธิ์ที่จะลดเยอะขึ้น
ครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ
อ่าครั้งที่แล้วที่ผ่านมาแต่ว่าเราดูแล้วท่าทีเนี่ยด้วยความแมสเสจที่เขาส่งออกมาเนี่ยมันดูเหมือนเขาไม่อยากลด
อืม
โอเคไหมคือคุณต้องเข้าใจอ่ะมันไม่มีนักเศรษฐศาสตร์คนไหนหรอกที่ไม่รู้ว่าต้องลดดอกเบี้ยทุกคนคิดหมดแหละว่าจะต้องลดเพียงแต่ว่าที่เขาคิดว่าจะไม่ลดกันน่ะเพราะท่าทีของแบงก์ชาติ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เข้าใจป่ะ
ค่ะ เข้าใจ เข้าใจ
มันไม่ใช่ว่าเพราะเขาประเมินเศรษฐกิจอะไรกันผิดนะเขาดูจากท่าทีอ่ะโอเคแต่ว่าพอท่าทีเขาเปลี่ยนเราก็รู้สึกว่าเขาอาจจะลดได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั่นก็หมายความว่าแนวรับหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ยเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยก็ดูดูน่าจะแข็งแต่มันก็จะมีความเสี่ยงอีกเรื่องนึงที่รออยู่นะครับที่อาจจะทำให้เราโดนกระแทกลงมาได้ก็คือ
ค่ะ
สองเมษายน
อ่าใช่
นะครับ อ่าสองเมษายนเนี่ยมันจะมีเรื่องของ
ปัจจัยภายนอก
reciprocal ถ้าเราโดนนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าโดนเท่าไหร่อ่าโดนภาษีกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ว่าไปเนี่ยอาจจะทำให้ จี ดี พี เราอ่ะโอ้โหลงมาจาก สองจุดห้า เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
คือยังไงเราก็น่าจะโดนไหมคะ
นะอาจจะมีผล
โดนทางตรงหรือทางอ้อมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
Reciprocal เป็นภาษีตอบโต้ concept ก็คือภาษีประเทศไหนที่เก็บภาษีกับอเมริกาเท่าไหร่ก็จะโดนเขาเก็บภาษีเท่านั้นแหละหรือแปลเป็นไทยง่ายๆคือถ้าในส่วนของประเทศไทยอ่ะสิทธิสิทธิพิเศษทางภาษีต่างๆที่เราได้จากอเมริกาก็อาจจะไม่ได้อีกแล้ว
อืม
อ่าก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้เพราะว่าเรามีการเกินดุลการค้าเขาเยอะ สามหมื่น กว่าล้านเหรียญ
ใช่ใช่
นะครับอ่ะอาจจะโดนอาจจะโดนอันนี้ไม่รู้นะครับถ้าโดนขึ้นมาก็กระทบหุ้นแน่ๆนะครับเพราะว่า เอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ที่เราโดนก็กระแทก Set Index ได้แน่ๆสิบกว่าจุด ฉะนั้นถ้าจีดีพีเราได้รับผลกระทบไปจาก
ศูนย์จุดหนึ่ง
สองจุดห้า เหลือ สอง หุ้นก็จะแพนิคติดลบสัก
ศูนย์จุดห้า
ห้าสิบหกสิบ จุด ก็จะเป็นปัจจัยที่เอ่อมันรอมันรอกระแทกอยู่ก็ต้องระวัง
คือคำนวณ
นะครับ
ห้าสิบ จุดจากไหนคะ จาก valuation เมื่อสักครู่หรือว่าจากปัจจุบันนี้คะ
อันนี้ประเมินจากทิศทางของ earning คำนวณออกมา แล้วก็ regression ต่างๆ
ค่ะ
ว่า จี ดี พี เราถ้าหายไป ศูนย์จุดหนึ่ง หรือวูบลงมาด้วยเรื่องของ reciprocal อ่ะ แล้วเซ็ตจะต้องลงประมาณเท่าไหร่
อืม
นะครับ อืม
คือตอนนี้มีหลุมหลบภัยไหมคะ หุ้นที่ราคาถูกแล้วซื้อเพื่อเอาปันผลแบบนี้พอได้ไหมคะ หรือว่ายังมีความเสี่ยงอยู่อีกคะ
มันก็มีความเสี่ยงตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณเอาหุ้นปลอดภัยแล้วปันผลหลังจากขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี มันก็ลงอีกนะ อยู่ดีนะ
อืม
เออ มันอาจจะได้แค่ปันผลแต่คุณอาจจะไปโดน capital loss ก็ได้ ใครจะไปรู้
ค่ะ
ผม ผมงวดนี้ผมรอนะครับ ผมก็จะรอพวกหุ้นปันผลเนี่ยลงมาลึกๆหน่อยเนี่ย ก็จะค่อยกลับเข้าไปเก็บกลับ แต่คงไม่เข้าไปซื้อเพื่อเอาเงินปันผลน่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่เอา
ค่ะ อ่า
อืม
แล้วเราต้องรอถึงเมื่อไหร่คะคุณปิง แล้วมีกลุ่มไหนบ้างที่สแกนออกมาแล้วนะคะ
ตอนนี้ดูหุ้นไทยเหรอ จะให้หาหุ้นไทยเล่นเหรอ
ใช่ นิดนึง นิดนึง
โอ้โห
พอมีผู้รอดไหม หรือว่า <laughs> ดูแล้วไม่มีผู้รอดแบบว่าเลือดสาดทุกอุตสาหกรรมนะคะ
หายากมาก คุณหมวย
ค่ะ
หายากมากเลย ไม่รู้จะเอาอะไรเลยเนี่ย เออ หายากตอนนี้นะ
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้จะโดน reciprocal ไหมนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันหนึ่ง อันที่สองก็โอเคไหมว่า valuation มันเริ่มน่าสนใจ แต่การเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ย เราก็ต้องหวังการเติบโตไง
อืม
ถ้าเกิดคุณหวังการเติบโตมันก็มีตัวเปรียบเทียบที่อื่นนะครับ เช่นฮ่องกงดีไหมอ่า นะครับ เอ่อ อเมริกาตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีการฟื้นตัวด้วย เอ้ย ไม่ เราไม่ไปเอาอเมริกาล่ะ
อืม
ไหมครับ ถ้าจะเอาเมืองไทยจริงๆเหรอ โอ้โห
คิดนานเลย
เฮ้ย เธอคิดนาน คิดนาน
<laughs> เออ
คิดนานมาก เอาคุณก็เห็นอยู่มูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้าหมื่นล้านแปลว่าตลาดมัน dry มากเลยนะ
อืม ต้องขยี้ตาเลย
คุณเอาเข้าไปแล้วอ่ะมัน มันก็คือมีแต่เก็บสะสมไว้ long term อ่ะ อ่ะ โอเค ถ้าถามว่าหุ้น
ค่ะ
long term เราเอาอะไรได้บ้าง อันนี้ค่อยตอบได้หน่อย
อ่ะ ลองลองเทิร์นก็ได้ค่ะ
อ่ะนะครับ long term
แล้ว valuation ถือว่าเออคือราคาปัจจุบันถือว่าอยู่ในความถูกหน่อยอ่ะ
ก็
อาจจะมีแบบว่า
อ่ะผมชอบโรงพยาบาล
downside อีกหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรยังพอทนรอดาวได้
อ่ะผมชอบโรงพยาบาลเพราะว่ามันได้ประโยชน์จากเรื่องของ Thailand อี เอส จี Extra ชัดเจน
ค่ะ โรงโรงพยาบาลไซส์ไซส์ไหน
นะครับอ่ะก็โรงพยาบาล บีดีเอ็ม เอส อย่างเงี้ย
ไซส์ไหนคะ
อ่ะ โรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส
โรงพยาบาลกรุงเทพ
อ่า ครับ
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจ
อืม ค่ะ ตัวเดียวเลย มีมีตัวเดียวเลย
ตัวเดียวก็หายากแล้วนะ
อืม บำรุงราษฎร์ล่ะคะ
บำรุงราษฎร์บำรุงราษฎร์ผมว่ายังไม่ถูกอ่ะเออแล้วเสียว earning ด้วยเดี๋ยว earning ไตรมาสหนึ่งเดี๋ยวช็อกอีกอืม
นะคะ อ่า ถ้าอย่างนั้นเอากลุ่มที่อาจจะโดนแรงกระแทกจากวันที่สองเมษายน กลุ่มไหนที่ต้องหนีเลยนะคะ
โอ้โหพวกชิ้นส่วนอิเล็ก
เค ซี อีฮาน่า
โอ้ชิ้นส่วนอิเล็กเออพวกอาหารเนี่ยเสียวไส้นะเออชิ้นส่วนอิเล็กอาหารทียูอย่างเงี้ยโอ้โหเสียวไส้ดีนะ
อืม เดลต้านะคะยังยังมีผลกระทบได้ด้วยไหมคะ หรือว่าเดลต้านี่เป็นอิสระตามความเคลื่อนไหวของตัวเอง
เออถ้าดูจากกราฟมันมีโอกาสลงอีกนะครับส่วนเรื่องแรงผลกระทบจาก
ค่ะ
reciprocal อันนี้ไม่มั่นใจ
ค่ะ แต่พวกส่งออกอาหารโดนเนาะ น่าจะมีความเสี่ยงโดน
เออ
ค่ะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นจังหวะไปลงทุนพวก ดี อาร์ ที่เป็นตลาดหุ้นอเมริกาได้ไหมคะ แทนที่ตลาดหุ้นไทยช่วงนี้นะคะ
ใช่คือตอนนี้เขาบอกว่าใน Mag เซเว่นน่ะ
อืมอืมอืม
forward พี อี ของหลายๆตัวมันไปเทียบเท่าปลายปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว
ค่ะ
ยกเว้นยกเว้น Apple กับ Meta
ค่ะ
แล้วนั่นหมายความว่าพวก Alphabet พวก Microsoft เฮ้ย Amazon น่าเล่นนะ
อืม
เออก็ลองดูได้นะครับ
มีไหมคะ Amazon ดี อาร์ ในบ้านเรา
มี
ของค่ายไหน
Amazon Alphabet นะฮะเอ่อ Microsoft มี
อืม
Tesla ก็มี จะเอาพวก Visa Mastercard ก็มี Pepsi Co Coca-Cola ก็มี
แล้วควรควรเทรดใน
นะครับ
ดี อาร์ บ้านเราไหมคะ หรือว่าเราไปซื้อตลาดนอกเลยดี เพราะว่าบ้านเราวอลุ่มมันเบาๆอะค่ะ
ก็แล้วแต่แต่คุณต้องนั่งแลกเงินอ่ะใช่ป่ะแลกเงินแล้วก็เอ่อการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นต่างประเทศก็ดูวุ่นวายสำหรับผมนะ
<laughs>
คุณรอเคาะเอง
ค่ะ
ดี อาร์ เอ็กซ์ ดี อาร์ ง่ายหรือไม่ก็ ดี อาร์ ฮ่องกงก็ได้ ดี อาร์ ฮ่องกงอาจจะมีเด้งในวันสองวันนี้
หมายถึงห่างเสงเหรอคะดัชนีห่างเสงใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่
อ่า เก็งกำไรก็คือเล่นเด้งห่างเสงได้นะคะ ใน ดี อาร์ หรือ ดี ดับเบิลยู ก็ได้ ของแต่ละค่ายมีหลายค่ายอยู่นะในบ้านเรา
ครับ ครับ
มีรู้สึกจะมี เจ พี Morgan กับอ่า Macquarie สองค่าย
ใช่ถ้าถ้าเป็นดัชนีพวกหังเสงหังเสงเลยเนี่ย
ค่ายอื่นไม่รู้มีหรือเปล่า
ดี ดับเบิลยู อ่ะมันมีแต่ Macquarie
ค่ะ อ่า
ถ้าของ เจ พี Morgan เนี่ยเขาเขาจะเป็นเอ่อ เอ็ม ซี เอ ห้าสิบเป็นหุ้นจีน
อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดจะเป็นตัวหุ้นตัวหุ้นก็มี ดี ดับเบิลยู ของทั้งคู่เลย Macquarie ก็มีหุ้นเอ่อตัว เจ พี Morgan ก็มีหุ้นอย่างเช่นพวก Tencent ดี อาร์ นะครับ Baba ดี
ค่ะ
อาร์ เออไม่ได้ ดี อาร์ พูดผิด Tencent ดี ดับเบิลยู Baba ดี ดับเบิลยู อันเนี้ยทั้ง
ค่ะ
Macquarie แล้วก็ เจ พี เขาก็มีให้เราได้ ลอง
ได้ค่ะ คุณปิงขอถามคำถามเรื่องของการซื้อกองทุนตัว อี เอส จี Plus นี้หน่อยอะค่ะ กับการเอ่อการโยกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคุณปิงอยู่ในแวดวงของกองทุนนะคะ คือขอคำแนะนำนักลงทุนหน่อยคือควรยังไงบ้างนะคะ
ครับ ก็ถ้าเราคิดว่าหุ้นไทยจะไม่ลงไปมากกว่านี้ในระดับแบบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ เราก็ควรใช้สิทธิ์ในการหักลดหย่อนภาษีไงครับ เพราะว่าเราเราลดได้ก็ได้ลดถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยกบางคนรายได้สูงใช่ไหมก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ผมว่าเอาเฉลี่ยอ่ะอยู่ที่ ยี่สิบห้า อ่ะ เคลียร์ไหม
ค่ะ แล้ว
เออ
แล้วอย่างคุณปิงซื้อไหมอะเอาคุณปิงเป็น
เออ
benchmark ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเรื่อง แอล ที เอฟ ต้องโยกก่อนเปล่าคำถามแรกก่อน
อ่ะอ่ะโยกโยกก่อน
คือถ้ามันมี แอล ที เอฟ เดิมอยู่อ่ะมันต้องโยก
ค่ะ
อ่ะมันถึงจะคุ้มถ้าเกิดคุณคิดว่าหุ้นไทยมันจะไม่ลงไปถึง
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้คือต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ที่จะใช้สิทธิลดหย่อนภาษีแรงๆส่วนใหญ่แล้วเขามีรายได้ต่อปีหลังหักค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วอ่ะ
ค่ะ
โอ้มันมันต้องเกินล้านหนึ่งอ่ะ
อืม
ถูกป่ะพอคุณเกินล้านหนึ่งคุณเรทคุณโดนภาษีก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัพถูกไหม
ค่ะ
เออแล้วก็ถ้าเกิดคุณเกินสองล้านเรทคุณก็จะเป็นยี่สิบห้าอ้าวขออภัยอ่ะเรทคุณก็จะเป็นยี่สิบห้า สามสิบว่าไปเขียนไหม
อืม
นะครับอ่ะทีนี้เออผมไม่แน่ใจยี่สิบห้านี่น่าจะหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านถึงสองล้านโอเคผมพูดผิด
แต่ทีนี้คือจังหวะตลาดก็ยังมีโอกาสลงไปอีกอะค่ะ
นะครับ
ยังรอรอดาวอยู่เนาะยังยังมีโอกาสอย่างที่คุณปิงคำนวณอะสิบเปอร์เซ็นต์อะ
อ่ะก็ ก็มีแต่ว่าก็อย่างที่บอกไงครับว่าถ้ามันไม่ได้โอ้โหไม่ได้คิดว่าจะลงแบบเกิน
สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณหมวยใช่ไหม
ค่ะ
คือถ้ามันไม่ได้คิดว่าจะลงเกินให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณก็เอา แอล ที เอฟ มาหักลดหย่อนภาษีดีกว่าเพราะว่าคุณได้ประหยัดภาษีอ่ะเยอะนะ
อืม ค่ะ
เคลียร์นะ
ค่ะ
<laughs> เคลียร์นะนะครับอ่ะกลับมากลับมานะครับว่าเอ่อแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องซื้อ Thailand อี เอส จี Extra เพิ่มไหมเออเพราะว่าเขาให้ซื้อเพิ่มอีก สามแสน อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าถามผมผมก็ไม่ซื้อ
อืม
เออเพราะว่าเอาคุณจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีขนาดนั้นน่ะรายได้คุณต้องขนาดไหนใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดคุณรายได้แบบว่าต้องโดนเรทภาษีส่วนเกินจากส่วนเกินจากสองล้านนะฮะนั่นหมายคุณต้องโดน สามสิบถึงสามสิบห้า เนี่ยเอาคุณก็คิดว่าคุ้มคุณก็เอาแต่สำหรับผมแล้วผมว่าไม่คุ้มว่ะในการที่จะเอ่อไปซื้อ Thailand อี เอส จี Extra เราต้องถือตั้งห้าปีนะครับ
อืม ตอนนั้นหุ้นอาจจะไปสองพันแล้วหรือเปล่าอีกห้าปี
ไม่รู้อ่ะถ้าขึ้นไป สองพัน ก็เราก็ต้องรีบคุณเราก็ต้องรีบเราก็ต้องซื้อ
อืม ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ
ครับ
อ่ะปิดท้ายที่มุมมองทองคำนิดนึงค่ะ คุณปิงมีสะสมไว้บ้างไหมคะ
ถามผิดคนแล้ว
ตอนนี้ห้าหมื่นบาทแล้วนะคุณ
เออแหมถามปิงปิงนี่คือ เชียร์ให้ซื้อทองนะฮะมานานมากแล้วนะ
ค่ะ
นะครับก็มีสะสมไม่มีสะสมแล้วผมก็ยังคงเหมือนเดิมว่าทองไม่ได้มีไว้ให้ขาย โอเคแหละมันไม่ขึ้นตลอดกาลหรอกเดี๋ยวมันก็ลงนะครับถ้ามันลงอ่ะผมว่าก็ต้องหาจังหวะซื้อทองเข้าพอร์ตด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถามว่าทำไมก็ดูอย่างเฟดดิ เห็นปะกำลังชะลอทำ คิว ที อีกแล้วเห็นปะมุกเดิมๆกำลังมาอ๋อ
อืม กองทุนทองก็ยังน่าสนใจอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ครับแล้วก็อย่าเอาแบบเอาแบบไม่ hedging นะเพราะว่าค่าเงินบาท มันน่าจะอ่อนในอีกสองเดือนข้างหน้านะครับ
ควรซื้อแบบที่ hedging ค่าเงินด้วย
ไม่ hedging
อ๋อไม่ hedging อ่าโอเค
ไม่ hedge ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณคุณปิงนะคะสำหรับมุมมองในวันนี้นะคะค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ตลาดหุ้นไทยยังเหนื่อยอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเลือกหุ้นจริงๆนะคะ ก็ยังพอจะมีหลุมหลบภัยนะคะ ก็คือกลุ่มของโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ชอบโรงพยาบาลกรุงเทพ บี ดี เอ็ม เอส นั่นเองนะคะ อาจจะรอจังหวะสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าภาพตลาดยังมีความเสี่ยงที่จะลงไปนะคะ ขึ้นอยู่กับการลดดอกเบี้ยของทางแบงก์ชาติของบ้านเราคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะ ถ้าเกิดว่ายังเปิดช่องว่าง room ให้ลดดอกเบี้ยได้อีกนะคะ ยังมีเซอร์ไพรส์ลดอีกเนี่ยนะคะ downside ของเซ็ตเนี่ยจะไม่ลึกมากนักนะคะ แต่ในกรณีที่ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยนะคะ downside ของเซ็ตณจุดปัจจุบันเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก หนึ่งพันแปดสิบสอง จุดนะคะ ตอนนี้เซ็ตของเราอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือความกังวลใจตอนนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปดสาม เซตนะคะ จะมีdownside ลงไปจากนี้ประมาณ ร้อย จุดเนี่ยก็ต้องไปดูสถานการณ์เรื่องของการ จัดเก็บภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์หรือการตั้งกำแพงภาษีนะคะกับประเทศที่เขาเสียดุลการค้า ซึ่งเราเนี่ยเกินดุลการค้าสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ไปดูมาตรการที่จะมีการประกาศออกมาในวันที่ สอง เมษายนไทยจะโดนทางตรงทางอ้อมแค่ไหน จะส่งผล sentiment ต่อตลาดหุ้นถล่มขายขนาดไหนนะคะโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มของส่งออกจะกดทำให้ดัชนีนั้นรูดกราวลงไปได้ขนาดไหนนะคะประเมินเบื้องต้นถ้าในกรณีที่โดนอาจจะมีให้เห็นสักประมาณสักถ้าโดนกับตัวเลข จี ดี พี นะคะสักประมาณ ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็อาจจะกระทบกับตลาดหุ้นไทยสักประมาณ ห้าสิบ จุดนะคะเพราะฉะนั้นยังมีความเสี่ยงอยู่ค่ะนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตลาดหุ้นไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดในช่วงไตรมาสที่หนึ่งไปแล้วนะคะแต่ว่าความเสี่ยงที่จะหลุดพันจุดจะเกิดขึ้นไหมเบื้องต้นคุณปิงประเมินจากปัจจัยสถานการณ์ในปัจจุบันยังไม่มีความเสี่ยงที่จะหลุดพันจุดนะคะแต่เราต้องมอนิเตอร์กันต่อเนื่องค่ะเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านติดตามรายการของเราค่ะ TNN Wealth Live นะคะบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะเจาะลึกกับกูรูชั้นนำของประเทศรับประกันค่ะว่าท่านจะได้มุมมองและจะได้คัมภีร์ในการเดินทางในตลาดหุ้นไทยแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเราได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะ Facebook นะคะ TikTok TNN Wealth รวมไปถึง YouTube นะคะ TNN Originals และ TNN ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online